พาอิคคิวมาหาหมอเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เขาพาอิคคิวมาหาหมอเนาะพี่น้องเนาะ อิคคิวบ่สบาย เอาถ่ายอิคคิว ถ่ายเห็นอิคคิวเห็นแล้ว
คิวครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาน้องอิคคิวมาหาหมอจอดรถเลย
จอดทางมันว่างพุ้นตั๊ว อ้ายก็เข้ามาทางนี้เนาะ ทางพุ้นบ่แม่นบ่ทางจอด นี่เด้ว่าง ที่จอดรถคนพิการ ใต้ฮ่มไม้พุ้นเด้ ได้เวลาเขาเจ้าสิออกเด้บัดนี้ อ้ายก็นั่งอยู่ในรถ
เอาฮ่มไปบ่ ฝนรินอยู่บ่น่ะ คิว เอาลง เอาอันฮ่มไปนำ มันใกล้ๆ นึง ไป เอาคิวไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะ บ่เด่นบ่ได้ บรรยากาศโรงพยาบาลเด้อพี่น้องเด้อ พาน้องคิวมาหาหมอ พ่อเด่นบ่ได้ไปนำ พ่อเด่นนั่งท้ายรถเนาะพี่น้องเนาะ นั่งชมบรรยากาศโรงพยาบาล อากาศอำนวยเลยพี่น้อง ครับ อันนี้ก็เป็นโรงอาหารเนาะพี่น้องเนาะ โรงอาหารเซเว่นครับ พ่อเด่นบ่ได้ไปนำ พ่อเด่นนั่งเฝ้ารถอยู่ มีแต่แม่อ้อยพาน้องอิคคิวเข้าไปทางในพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินข้าวนำกัน ข้าวนำพ่อเด่น พ่อเด่นกินข้าวกับแจ่ว ข้าวกับแจ่วครับพี่น้อง พ่อเด่นให้กินข้าวเช้า มีแต่แม่อ้อยกับน้องอิคคิวเพิ่นกินกับปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่อันนี้แหละ เพิ่นเลียไปให้พ่อเด่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่อยาก พ่อเด่นบ่อยากเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นมักแจ่ว กินข้าวแจ่ว เนาะ กินข้าวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยกับแก้ว
โอ้ยกินข้าวจะแม่นเป็นตาแซ่บ
มาเด้อแม่เด้อกินข้าว
จ้ากล้วยใส่กล้วยใส่ว่าเออ
กินข้าวกับแก้ว อยู่ในบรรยากาศฝนก็ตกนิ่งๆพี่น้องมันติดหน่อย ฝนนิ่งๆนี่แหละ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันจำแก้ว บอกไม่ไหวตามมื้อเช้า ประเด็นนั้นเฮ็ดเวียกมามื้อเช้าประเด็นอัน ว่าได้ส่วนประเด็นมา โรงพยาบาลพาอีคิวมาหาหมอ เพิ่นไข้เป็นหวัดได้ 2-3 มื้อแล้วมันบ่เซา วันนี้แม่ไหวเลยพามาหาหมอเพิ่นเข้าไปแล้วล่ะสองคนเพิ่น ประเด็นบ่ได้เข้าไปนำประเด็นเฝ้ารถเนาะเพิ่นถอย เป็นหยังสินะ ประเด็นบ่ได้ไปถ่ายทำเบิ่งเด้อพี่น้อง ย้านเพิ่นบ่ให้ถ่ายทำนะ เพิ่นโรงพยาบาลเนาะ ย้านเพิ่นบ่ได้ให้ถ่ายทำประเด็นเลยบ่เข้าไปเนาะ เดี๋ยวจังพ้อกับน้องคิวเด้อพี่น้องถ้าบ่ได้ออกมา สมมุติว่าเพิ่นตรวจร่างกายแล้วได้คิวได้นอนพี่ก็แม่ไหวก็สิได้นอนเฝ้าพี่น้อง ครับคิว ครับจังส้มน้ำประเด็นไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ
ไปโรงพยาบาลเก่าไปเอายาไปเข้าระบบ ไปลงทะเบียนเข้าระบบเอายา
อันนี้ตรวจแล้วบ่
ตรวจแล้ว
เขาวางได้บ่เนี่ย
โควิดยังวะ
ว่าเป็นโควิด
โต๊ะ
เดี๋ยวพาไอ้คิวไปโรงพยาบาลเก่าว่าซั่นพี่น้องว่าไปตรวจแล้ว
เปิดนะแม่
เดี๋ยวจะพาน้องไอ้คิวไป โรงพยาบาลเก่าอยู่หม้องไหน
มองป้ายแดงๆเลย
ไป เขาตรวจจังได
เนี่ยดัง
เนี่ยดัง ถามมันเริ่มเป็นจังได
อีคิวเป็นอะไรครับ หืม อีคิวปวดหัวบ่ลูก ปวดอีคิวปวดหัวครับ
โรงพยาบาลเก่า โรงพยาบาลเก่าใช่ปะ
หืม
ตรงไปเลยบ่
อืม ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวา
ว่าหลายแนวนะ มันถึงแผนเก่าเลย
เลี้ยวขวา ตามป้ายแดงๆที่ลูกศรชี้นะ
เอายาเด้อ คิวไปเอายา เอายาไปกิน ได้เสียเงินบ่เนี่ย อ๋อ เอาคิวสิไปเอายากับแม่อ้อยนะพี่น้องนะ พาลงไป นี่คือโรงพยาบาลเก่าเนาะพี่น้อง โรงพยาบาลเก่าของอากาศอำนวยเนาะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ คิวกำลังย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศโรงพยาบาลเก่าพี่น้อง น้องอิคคิวก็นั่งอยู่พุ้นเนาะพี่น้อง นั่งถ้ารับยา อันนี้คือขั้นตอนลงทะเบียนผู้ป่วยโควิดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีวิธีป้องกัน วิธีตรวจเนาะพี่น้องเนาะ น้องคิววัดความดันเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกปล่อยๆ พี่น้องตอนนี้ แต่ว่าไคแน่แล้วจ้ะนี่ อันนี้ก็ดอกไม้นะพี่น้องนะ ดอกไม้อยู่โรงพยาบาลเก่าว่าซั่น โรงพยาบาลเก่าอากาศอำนวยเนาะพี่น้องเนาะ ประเด็นถ่ายทำบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ หน้าโรงพยาบาลน้ำก็สิท่วมจั่งซี้แหละพี่น้อง ฝั่งนั้นมันตึกหยังบ่เนาะพี่น้องเนาะ ฝั่ง พาพี่น้องเดินชมบรรยากาศพี่น้อง ท้องฟ้าก็ครึ้มๆ เนาะพี่น้อง ครึ้มๆ คือฝนสิตกนี่ล่ะ น้องอิคคิวกำลังรอรับยาอยู่พี่น้องเนาะ มาตรวจแล้วว่าขึ้น 2 ขีดว่าจั่งซี้วะ ครับ นี่ก็อ่างล้างหน้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่างล้างมือ บ่แม่นอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ ทางหลังนี่ก็เป็นป่าเนาะพี่น้อง นั่นอาคารหยังบ่เด่นก็บ่จักคือกัน คิวเพิ่นกำลังตรวจอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นนะ มาแล้วพี่น้องเนาะ ไปเอายามาแล้ว แล้วล่ะบ่ แล้วได้จักอันยา เอายาหยังเนี่ย ไปเปิดประตูครับ เอาขึ้นไป มันบ่ยาได้
ได้ยาแก้ไข้แก้ไอ แล้วก็ยาฟาวิดเนาะค่ะ ยาต้านไวรัส
อ๋อ ครับ จบคลิปเลยนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย อิคคิว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ